สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุก
Det er Flaggkirke, ja.
คนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ
Flaggkirke.
กลับบ้านกันนะจ๊ะมาจากสวีเดนมาบ้านเนาะจ๊ะ มื้อนี้กลับบ้านละมื้ออื่นทำงานต่อจ้ะพี่น้อง ระหว่างทางกลับบ้านนะก็สิชมวิวไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกันเลยจ้า เอ้ยโซเฟอร์
Gode gode biler.
ฮินเซ
Veldig gode biler.
เอ้ยฮินเซ
Veldig gode biler.
Ja, så det.
Da kunne man stått gratis. Det er fotball. Fotball og her, ja. Bjørndalen.
From.
Ja, det er flom allerede, så du har.
Ja.
Ja. Veldig mye vann i elven.
อืม
Seksti til motoren.
น้ำท่วม น้ำท่วมแล้วพี่น้องนอร์เวย์น้ำท่วมแล้ว ให้รักนี้หยุดไว้ที่ละกาย และเรา ต้องเป็นฝ่ายไป โอ้เดี๋ยวมาสสวนนะ ช่วยทัดเต
Ja da, ja. Det stemmer.
ตื่นเช้ามามื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง นี่หมองเขาพักค้างคืนเนาะจ้ะ ช่วงเสมอไปไสก็สิพอแต่ รถบัสแบบนี้จะพักกันเป็น กลุ่มเป็นก้อน เต็มไปหมดเลย ปกติแล้วเต็มมาหอดเดินนี่แล้วจ้ะก็เจ้าไปละ ผู้ลางคนก็เจ้าตื่นแต่เช้าก็ไปก่อน เดินทางต่อ ทางผีก็เต็มคือกัน รถยายโดนัทจอดอยู่ อากาศดีเวอร์ บ่เย็นแห้ง ว่าแดดออกแต่เช้านะจ๊ะ นี่เป็นในรถด้วยจ้ะ คนขับ นี่ก็สิเป็นเตียงนอนด้วยจ้ะ เอาอันนี้ลงมาก็เป็นเตียงนอนเตียงใหญ่เลย นี่ก็เป็นตู้เก็บของจ้ะ แต่นี่ก็เป็นโซฟาโต๊ะกินข้าวนะจ๊ะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง ในรถบ้านก็สิมีประมาณนี้นะจ๊ะ ตู้เสื้อผ้า ถัดมาก็สิเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำจ้ะพี่น้อง ข้างบนนั่นแหละ เป็นที่เก็บของคือกันจ้ะ เสื้อผ้าเก็บหยังคือกัน อันนี้เป็นทีวีจ้ะพี่น้อง ทีวี นี่ก็เป็นที่นอนจ้ะ ที่ที่นอนสองที่ เตียงใหญ่เลยจ้ะ สองเตียง นี่ก็หม้องเก็บถ้วยเก็บชาม นี่หม้องล้างจานจ้ะ หม้องล้างจานไปว่างั้น อันนี้เป็นเตาแก๊สจ้ะพี่น้อง เป็นครัวหน่อยๆก็ว่าได้เนาะจ้ะ นี่ก็เก็บช้อนเก็บหยัง ข้างล่างนี่เก็บหม้อ อันนี้เป็นตู้เย็นจ้ะ ตู้เย็น ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ซื้อของเต็มเต็มอยู่ใต้รถ ใต้ท้องรถจนได้เอาขึ้นมาไว้ทางเทิงนี่อีกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็จอด พักอยู่ข้างคลองน้ำเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ